สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับคุณผู้ชมก่อนจะดูข่าวการประชันอาวุธของชาติมหาอำนาจไปดูข่าวล่าสุดในสหรัฐกันก่อนครับ เราทราบกันแล้วว่าในขณะนี้พรรคเดโมแครตของสหรัฐได้เสนอเรื่องให้สภาผู้แทนราษฎรลงมติเพื่อถอดถอนนายโดนัลด์ทรัมป์ให้พ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในกรณีที่ได้ยุยงปลุกปั่นให้ชาวสหรัฐที่สนับสนุนเขาก่อความวุ่นวายจนถึงขั้นจลาจลที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา จนเมื่อสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างได้ลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วจึงยื่นเรื่องต่อสภาสูงหรือวุฒิสภาให้พิจารณาถอดถอนนายโดนัลด์ทรัมป์ต่อไป แต่มีท่าทีว่าทางสภาสูงจะพิจารณาถอดถอนนั้นหลังวันที่ 20 มกราคม คืออาจจะทำการพิจารณาหลังจากที่นายโจไบเดนได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้นำของสหรัฐคนใหม่แล้ว ซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นหากสภาสูงพิจารณาเห็นด้วยกับการถอดถอนนั้นจะทำให้นายโดนัลด์ทรัมป์ไม่สามารถดำรงตำแหน่งใดๆของภาครัฐได้และไม่มีสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐในสมัยหน้าด้วย จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 20 มกราคมนายโดนัลด์ทรัมป์จึงยังคงมีอำนาจเบ็ดเสร็จในตำแหน่งประธานาธิบดี จึงทำให้หลายฝ่ายวิตกว่าอาจจะใช้อำนาจไปในทางที่เกิดผลเสียต่อสหรัฐและเกิดผลร้ายกับหลายฝ่ายได้ โดยเฉพาะวิตกกันว่าในวันที่ 20 มกราคมที่เป็นวันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของนายโจไบเดนนั้นอาจจะเกิดความวุ่นวายและความรุนแรงขึ้นอีก เมื่อความวิตกต่อสถานการณ์เพิ่มมากขึ้นนายโดนัลด์ทรัมป์จึงได้ออกมาปรากฏตัวล่าสุดโดยได้กล่าวแถลงอย่างเป็นทางการเรียกร้องให้ผู้ที่สนับสนุนเขาอยู่ในความสงบ ในตอนหนึ่งของการแถลงนั้นนายโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวว่า ไม่มีผู้สนับสนุนที่แท้จริงของผมจะดูหมิ่นและฝ่าฝืนกฎหมายไม่มีผู้สนับสนุนที่แท้จริงของผมจะสามารถคุกคามเพื่อนชาวอเมริกันของเขาได้ หากใครที่ทำเช่นนั้นแสดงให้เห็นว่าคุณไม่สนับสนุนการเคลื่อนไหวของเรา เพราะคุณกำลังโจมตีประเทศของเราที่เราทนไม่ได้ เราได้เห็นการจลาจลเกิดขึ้นมากเกินไปการประท้วงมากเกินไปการกระทำที่ข่มขู่และการทำลายล้างมากเกินไป จะไม่มีข้อยกเว้นใดๆกับผู้ที่โจมตีรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ก่อน ในตอนนี้ผมขอให้ทุกคนที่เชื่อมั่นในวาระการประชุมคิดหาวิธีบรรเทาความตึงเครียดสงบสติอารมณ์และช่วยกันส่งเสริมสันติภาพในประเทศของเรา มีรายงานข่าวว่ากำลังมีการวางแผนเพื่อจะก่อความวุ่นวายขึ้นมาอีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่วอชิงตันและทั่วประเทศซึ่งจะเป็นภัยคุกคามที่เกิดกับประชาชนชาวอเมริกันทุกคน ดังนั้นผู้ที่จะกระทำการนั้นจะมีความผิดตามกฎหมาย ผมได้สั่งให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางใช้มาตรการต่างๆเพื่อรักษาความสงบในทุกภาคส่วนที่สำคัญ กองกำลังพิทักษ์ชาติหลายพันคนกำลังทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้น เราจึงแน่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างปลอดภัยโดยไม่มีเหตุการณ์ร้ายใดๆในวันนี้ผมขอเรียกร้องให้ชาวอเมริกันทุกคนเอาชนะต่อความคิดที่ผิดในช่วงเวลานี้แล้วรวมเป็นหนึ่งเดียวกับคนอเมริกันที่เราเลือกจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อประโยชน์ของตนและครอบครัวเพื่อชุมชนและเพื่อประเทศของเรา ขอพระเจ้าอวยพรคุณและอวยพรอเมริกา คุณผู้ชมครับผมขอจบข่าวของนายโดนัลด์ทรัมป์และสถานการณ์ที่ตึงเครียดในสหรัฐไว้เพียงเท่านี้ครับ ที่ผมอยากให้มองกันถึงช่วงสมัยต่อไปที่นายโจไบเดนจะเป็นผู้บริหารงานของประเทศสหรัฐคือมีผู้สันทัดกรณีทางด้านการเมืองและการทหารต่างวิเคราะห์คล้ายกันว่าในช่วงเวลา 4 ปีข้างหน้านี้สิ่งที่ท้าทายความสามารถของนายโจไบเดนมากที่สุดคือการนำพาประเทศให้พ้นจากวิกฤตโรคระบาดแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประเทศและแก้ไขวิกฤตเสื่อมศรัทธาทางด้านการเมืองระหว่างประเทศด้วย ซึ่งผู้สันทัดกรณีมองว่านโยบายของนายโจไบเดนที่แตกต่างจากนายโดนัลด์ทรัมป์โดยสิ้นเชิงนั้นอาจจะนำพาสหรัฐกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้ในระดับหนึ่ง เช่นด้านเศรษฐกิจที่นโยบายมีความเป็นมิตรมากขึ้นกับอารยประเทศทั้งสงครามการค้ากับจีนที่จะลดระดับความขัดแย้งลง และมาตรการคว่ำบาตรที่ใช้กับฝ่ายต่างๆอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ประนีประนอมมากขึ้น แต่สิ่งที่อาจจะเพิ่มขึ้นจนผู้สันทัดกรณีต่างวิตกคือด้านความสัมพันธ์กับรัสเซียนั้นอาจจะแย่ลงเพราะแนวคิดดั้งเดิมของนายโจไบเดนนั้นค่อนข้างมองว่ารัสเซียคือคู่แข่งที่สำคัญในทุกๆด้านโดยเฉพาะอิทธิพลทางการเมืองและการทหาร ดังนั้นการนำพาสหรัฐก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์นั้นคือการคานอำนาจและต้องเหนือกว่ารัสเซียในทุกๆด้าน ครับคุณผู้ชมเมื่อแนวนโยบายของนายโจไบเดนอาจเป็นไปในทิศทางที่ขัดแย้งกับรัสเซีย ทางรัสเซียก็เหมือนจะล่วงรู้ถึงสถานการณ์ในวันหน้าล่าสุดทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียจึงได้มีการประชุมใหญ่และมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่านับจากนี้ไปทางรัสเซียจะเพิ่มศักยภาพของกองทัพให้สูงมากขึ้นกว่าเดิมโดยจะมีการพัฒนาและผลิตอาวุธขั้นสูงเข้าประจำการในกองทัพให้มากขึ้นกว่าที่เคยเป็น และหลายฝ่ายในรัสเซียได้มีการกล่าวถึงขีปนาวุธข้ามทวีปมินิทแมน 3 ของสหรัฐที่มีการพัฒนาอัปเกรดใหม่จนมีประสิทธิภาพที่สูงมาก และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐก็กำลังพัฒนาไปสู่จุดสูงสุดเช่นกัน ซึ่งได้มีการคาดว่านายโจไบเดนจะทำการสานต่อโครงการพัฒนาขีปนาวุธต่อไป จนทางรัสเซียไม่สามารถจะอยู่นิ่งได้ ซึ่งหมายความว่าตลอด 4 ปีจากนี้ไปอาจจะเป็นยุคแห่งการประชันอาวุธขั้นสูงของสองชาติมหาอำนาจที่เป็นการแข่งขันทางอาวุธที่เข้มข้นที่สุดแห่งศตวรรษครับ ของฝากท้ายคลิปไปดูไฮไลท์ของขีปนาวุธต่างๆของทางรัสเซียที่มีอยู่ในเวลานี้กันครับ สักศิลารายงานข่าว